ก็ตอนนี้ประมาณสัก สี่โมงสี่โมงเย็นนะพอดีลูกค้าที่จองไว้ก็มาดูรถ <laughs> มาดูรถก่อนแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็น่าจอวันที่เก้าแล้วก็วันที่เก้านี่ของพี่ต่ายก็ ไปวันที่สิบไปกรุงเทพ ก็เลยให้ลูกค้ามาจ่ายเงินก่อน เอฟ ซี จากเกาหลีคนที่จองไว้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตอบลูกค้าก่อนก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะ ถามว่ารถมีมานั่นเยอะไหมก็ อันนี้ก็จะเป็นรถที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูเมื่อเช้า อ๋อไม่ใช่คันนู้นคันนี้ อันนี้จะเป็นรถของพี่วิพี่วิอยู่แคนดงถ่ายรูปส่งไปให้ดูละ สีดำใช่ไหมครับ X Series สีดำ เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะเกียร์ธรรมดานะ
จ้า
ครับกำลังสั่งแต่งครับ
เก้าแสน
เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาท
สองพันบาท
อะไรนะครับ
สองพันยี่สิบสองใช่ไหม
ตัวนี้สองพันยี่สิบสองครับ
สองพันยี่สิบสองไปหน้ามัน
ครับ
ไปหน้ามันจะได้เงิน
คือถ้าเป็นตัวเก่ามันไม่มีแล้วล่ะครับขนาดไอ้ตัวนี้ยังรถยังมาไม่ทันเลย
บวก บวกดอกเบี้ยอีกแสนกว่าดิ
ครับผม
ร่วมกันเป็นเท่าไหร่เบ็ดเสร็จ
แต่เดี๋ยวผมคำนวณให้ครับ
เออป้าอยากรู้ว่าเบ็ดเสร็จทั้งดอกทั้งต้นทั้งทุนนี่เท่าไหร่แท้เท่านี้ล่ะ
ได้ได้ ได้จะได้
นิสัยป้าซื้อรถใจอยากถามรวมกันทีนะจะได้จ่ายถือ
ได้ครับผม จะ
ไอ้ช่วงมาเรื่อยๆของเพื่อนอะไรพวกนี้จะเชีย
เปิดเปิดดูได้ครับเปิดดูได้ อันนี้ ต้องเก็บจริงนะลูกค้าสิมืน เหยียบปุ๊บนี่มืนเลยนะมืนเลยนะ แต่นี้ก็ยังนั่นไม่เสร็จเดี๋ยวก็แต่งวันพรุ่งนี้ก็แต่งเสร็จแล้วล่ะครับ
แต่พอวันพุธอ่อนบ่แม่นเด้อวันที่สิบสามวันอาทิตย์มือเพิ่น
<laughs>
ป้าถามแล้วว่าวันที่แรกวันที่สิบเนาะแน่ว่าบ่อยู่แม่นบ่ป้าเลยไป
จ้ะ จ้ะสิบสามปิด
ป้าเลยไปเบิ่งอันน้ำเพิ่น
จ้ะ
แบบว่าอั่นเพิ่นว่าอั่นบ่อยู่สองมื้อเด้พ่อใหญ่ซั่นดอก
จ้ะ
เบิ่งให้ข่อยไม่แน่หน้ากับหลังซั่นดอกหน้าวันที่สิบกับหลังวันที่สิบสินะ
จ้ะ จ้ะ
มันก็เบิ่งว่ามื้อนั้นก็บ่ดีมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์
อันถ้าสิบสาม ถ้าวันอาทิตย์นี่ตายเปิดโชว์รูมให้มาเอารถได้อยู่แต่ว่าถ้าไปส่งเนี่ยมันบ่มีคนไปรับ
จ้ะ
มันเป็นวันหยุด
จ้ะ จ้ะแน่ว่าซั่นติ
แม่นจ้ะ
ให้ไปส่ง
ถ้าให้ไปส่งนี่ก็จันทร์ถึงเสาร์นะแม่
วันอาทิตย์บ่ได้ติ
วันอาทิตย์มันบ่มีไผไปรับแล้วเขาหยุดงาน
โอ้ย เดี๋ยวสิให้อันขับมาส่งใหม่เอาไปส่งให้เบิ่งก่อน
อะไรนะเอาเอาไปส่งให้เบิงก่อน
เออบ่ให้น้องชายมาส่งอยู่พี่
อ่าได้ก็คือถ้าให้น้องชายมาส่งปุ๊บโอ้ยแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีแหละ
จ้า เป็นหยังอีกอ่ะ
เราไผจะไปรับตายปะเนี่ย
เอาก็ให้น้องมาส่งให้ขับรถไปให้ป้าก่อน
อ๋อให้ตายครับไปแล้วให้น้องมาส่ง
แม่น
ไปตายคือเป็นตะเกียงใจลูกค้าแท้เนาะ
นั่งรถสองแถวมาโหลดสั่ง
เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันเอานี่ก่อนดูก่อนว่ามันใช่รถมันตรงรุ่นไหม
เอานี่
ลองนั่งได้ครับลองนั่งได้
เอาเอามาอยากเป็นนั่งก็ได้ล่ะต้องให้ผู้เฒ่านั่งก่อนแต่ว่าขันมารับแท้ๆนี่
เอาตี ตี โอ้อันนี้ยังสาวยังแซ่กันเลยบ่อยากนั่ง
สาวอยู่หั่นบ่ทันแส อันเพิ่นว่าคันคันมารับนี่คือเอาผู้เฒ่ามานั่งหน้าไว้พร้อมสินะ
เอา
แล้วเพิ่นว่าให้แต่งขันหามา
อ่าแต่งกันหน้ามา
เออมารับว่าแม่มาหาปู่กลับบ้านเด้อไปอยู่นำอยู่นี่มันหลายแล้วนะเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
อ่าจ้าจะเดี๋ยวไปเป็นวันอาทิตย์ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวกันศาสตร์เดี๋ยวเขาใส่ให้ครับ
เออ
มือแล้วนี่เลย
เพราะว่าอันใส่ท่านหรอกเนาะเพราะว่าวันอาทิตย์วันที่สิบสาม
จ้า
ขับไปส่งโลดแล้วจะให้
แต่ไปส่งให้นั่นมารับ
มารับ
ของป้าอยู่ใส่คู่เมืองเดี๋ยว
อยู่อันบ่ทันถึงคูเมียงดอก
อ๋อใกล้ๆเห็นบ่
อันขับไปกับไปถึงอบตอันพรสำราญแม่นบ่อยู่อบตพรสำราญมี ข้างข้างนี้กลางโรงเรียนมัธยมแม่นบ่บ้านหนองขวาง
อ่าจ้า จ้า
ขี่มาคราวเดียวกับอบต
เอาได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนั่นน่ะ
แล้วก็ไปเรื่อยๆก็มีทางเลี้ยวมีสาน้ำแล้วเขาไปเลยขวามือนั่นล่ะ
จ้า ได้ได้ได้
โอ้ยทางอยู่กับปากก็ถามบ่โลดนั่นนะ
อุ้ยจ้า
เอาวันไหน วันอาทิตย์ มื้อนี้ซ้ำนั่นล่ะไปส่งโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่ากันก็เดี๋ยวถ้าผมหาคนไปรับได้ก็เดี๋ยวนั่นให้ถ้ามันจำเป็นจริงๆมันจวนจริงก็ไม่
อัน
อ๋อ
เป็นไร
วันอาทิตย์ไอ้อามเข้ากะกะกลางคืนเบิด
เอออามกากลางคืนได้อยู่ขับไปส่งรถแล้วให้ลูก
มาได้อยู่มาได้อยู่
ได้
มาส่ง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติว่าต่ายมีคนไปรับก็ไม่ต้องครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยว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 ไปติดสินบนเพื่อนก่อน
เนี่ย
เอาเบียร์สักสามกระป๋องสี่กระป๋องอะไร <laughs> บอบอบอจะบอ
อันที่ที่มันเพียรอย่ามาว่าน้ำป่าเด้อ ผู้ใดบนกับผู้นั้นหรอกเสีย
จ้า ก็เดี๋ยวถ้าถ้าหาบ่ได้อีหลีก็ต้องรบกวนละจ้ะ
จ้า
พอรถประจำทางก็หนาเรียน
จ้าจ้าบ่เป็นหยังให้ลูกมาส่งก็ได้หมดนะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันนี้ก็เป็นวันหยุด มันมันติดที่คนไปรับไง
เออเอาขึ้นน้ำฝัน เออเอาขึ้นได้อยู่หรอก
อันนี้ที่ อันนี้ก็จะเป็นตัว ตัว X Series เนี่ย X Series เกียร์ธรรมดา ถือบอถือสีถูกรุ่นบอ
เอออยู่ว่าถามผู้เฒ่าก็ว่าถึงหมดแล้วเนาะเอาความงามไป
อืม
โอ้มีดูมีที่
ก่อนแล้วเนาะ
อืม
ชาข้างหลังด้วยว่ะ
วายตัวนี้งามแล้วตัวนี้มีชามีที่อ่ามีตัว ยู เอส บี ครับมีตัว ยู เอส บี แล้วก็มีแอร์หลังให้
เนี่ยหลัง
โอ้ย
ต้องขึ้นไปกดไปตรงนี้
อันนี้นั่งได้นะรถเรานั่งได้นะ
รถแม่ได้นี่แม่เบิ้งเบิ้งจับนั่นแน่
แม่เบิ่งอยู่
อยากอยากนั่งนั่งได้เลย
นี่มาถ่ายนี่นี่
ก็เดี๋ยววันไป จะส่งมอบเดี๋ยวล้างให้แบบดีๆเอี่ยมๆเลย
ไล่เร็วล่ะคันกุ้งจับหักคาส่งอีกนะ
มาแล้ว มาแล้ว ไปทำไมล่ะตรงนี้มัน
แต่ก็พูดไปงั้นแหละว่า วันที่ใจลูกค้ามารับเองถ้ามันจวนตัวขึ้นมามันใกล้มันใกล้มีปัญหาอะไรหรอก
ถามไปไหม
เดี๋ยวไปบอกพี่ไก่เอา
ออกแล้วก็ให้
อันดับแรกเราก็ต้องต่อรองไปก่อนถ้าลูกค้ามาไม่ได้จริงก็ต้องเอาไปส่งกันแหละ <laughs> จะทำอะไรได้
มาแม่ยืน
เอาไปยืนฝั่งนู้นเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้ไหมเดี๋ยวถ่ายส่งให้
ไปเอาส่งให้ลูกสาว ใส่ลง
ลูกลูกสาวอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่
เกาหลี
อยู่เกาหลีอืม
โอ้ยขันเมียนแม่ซื้อเองนี่มือสองเด้อบ่ได้มือแรก
เอ๊ะเดี๋ยวลูกตัดสินใจถูกแล้วเอามือแรกเนี่ย
คนใจเงินมันอยู่เกาหลี
อืม
คนดีอยู่บ้านนอก
แม่แล้วทีจากเขาบอกแล้วว่าจ่ายเงินแปดเป็นบ่ จ่ายเงินหมื่นแปด
จ้ะ
อันแล้วก็ประกันอีกสี่ร้อยเป็นหมื่นแปดสี่
จ้ะเดี๋ยวต่ายรอใบอนุมัติจากไฟแนนซ์ก่อน
จ้า
ครับ
วันนี้เพิ่นก็ไปหาแล้ว
พี่โก้ไปยังไปหายัง
ไปหาแล้วเว่ากันนี่หันล่ะเพิ่นเคลียร์โทรศัพท์เพิ่นอันนี้เพิ่นคิดว่า มันเป็นหยังอีกเนาะ
อืม
เอามันแล้วเด้อแม่นว่าป้าส่งงวดจบแล้วว่าเป็นซื้อผมเด้
อ๋อ
กันไปก่อนนะเนาะสนอก
บอแมนไฟบอแมนวันที่จะปลปลถามไฟแนนซ์บอยไฟแนนซ์ไปรับผมบ่
เออ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
บอก ตัวก็ได้ว่าป้าดาว่าลืมไปหยังให้เพิ่นเนาะว่าสิเด้อ
โนโนลืมลืมลืมเซ็นนู่นเซ็นนี่เนาะ
เออ
อ๋อ
อันที่ลูกค้ายกโยกคือปรับเบาะสูงต่ำนะ
อันนี้มันไม่ใช่เบาะไฟฟ้าใช่ไหม
ตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าครับ
รุ่นไหนที่เป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้ามันจะเป็นตัว แซด พี แต่ว่าถ้า X Series มันจะไม่มีไฟฟ้าครับทุกรุ่นเลยทุกรุ่นออโต้ก็ไม่มีธรรมดาก็ไม่มี
มันถูกนั่งอยู่หรอมันคนอื่นต้องเห็นนั่งบน ถ้าเจ้าของรถนั่งก็ได้ ขาถึงบ่
โอ้ย
เออ
รับได้เดี๋ยวแม่
จังหลายยันขาเหียน
คนคนคนอื่นนั่งได้ยกเว้นเจ้าของรถจะสงสารดีไหมเนาะ
แม่นตัว คันคันเจิมอิหยังแล้วนี่
นั่งได้
นั่งได้ต้องเอาผู้เฒ่ามานั่งให้โชคให้ลาภสินะ
อ่า แต่ว่าอันนี้อายุเพิ่งสิบแปดสิบเก้ายังนั่งไม่ได้
สติ นับหลายรอบแล้ว สิได้จงเงินเดือนผู้เฒ่าละให้งวดรถเด้อจงเงินเดือนผู้เฒ่าไว้
โอ้ยังยังสาวอยู่ยังสาวอยู่ยังสาวอยู่ยังไม่แก่ยังไม่แก่
บ่ต้องมันยองดอกไว้กินขนมย้อนดอก
เอ้ยแมนตีแมนตีไปส่งรถกับเลี้ยงเขาเนี่ยเป็นยัง
ขนาดบอกซื้อขนมให้กินยังบ่ได้เนาะ
นาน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 
เป็นตำนายแท้ เรื่องผู้เฒ่าได้บุญเด้อ
อ๋อ อ๋ออ่ะตอนแรกตอนแรกไต่ไต่คิดว่าวางสายไต่คิดไต่ฟังไม่ไม่ไม่ถนัดมันอยู่ข้างนอกเสียงมันนั่น
โอ้ยบอกกันเนาะอย่าได้เสียขนมมันจำบ่ได้
บอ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 เสียงมันดัง
อืม
แต่นู้นนู้นนู้นคนจะไปรับ
เออเออนั่นเว้ากัน
เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
เว้ากันเอา
แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
สวัสดีครับพี่ต่าย
พี่แกเดี๋ยวผมเลี้ยงเบียร์เด้อ
โอ้ยมา
เฮ้ยอยากเลี้ยง
อืม
เอา
ไม่อยากกิน
ทำไมล่ะ
มันไม่มีที่มาที่ไป
มันมีดิที่มามีที่ไปมี
ว่าเป็นยังไง
ฮะ
ทำไมถึงเลี้ยง
แล้ววันที่เดี๋ยวไปรับที่บ้านนะ
ฮะไปทำไม
ไปรับพี่พี่ไก่ขับมาที่นี่แล้วไปรับผมตรงพระครูหน่อย
วันไหน
อาทิตย์
ไม่ว่างใหญ่เลยพี่ต่าย
ไปรับหน่อยวะ
บัว
เสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วส่งส่งกลับเลยส่งกลับเลยแบบไม่ลีลาเลย ส่งตรงพระครูเสร็จแล้วก็กลับตลาดโพเลย
It's it is a bar. I don't I don't driver go to the our customer. I don't I don't eat beer.
ตอนเออตอนเช้าบริการเต็มที่เลยไปรับตอนเช้านะแต่งชุดตามสบายตามสบายแล้วก็ไปส่งตรงพระครูแล้วก็กลับตลาดโพ
ไม่ ไม่
เออนั่นเห็นไหม ใจจืดใจดำมากเลยเอาแค่นี้แหละไม่อยากคุยเฮ้ยผู้จัดการโทรมาทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวมันติดลูกค้า ไปหาแม็กก็ได้ ติดลูกค้า แม็ก วันอาทิตย์ไปเที่ยวไหน วันอาทิตย์ไปเที่ยวไหน ไม่อาทิตย์เนี้ย จะไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว นี่ไงส่งรถลูกค้าเนี่ย ได้ได้ครับได้
ไปเด้อซื้อไก่พ่อนต้มทุกกิน
ว่างไหมเนี่ยว่างไหมเนี่ย
คลิปนี้เหรอไม่ว่าง
เออ แม่จ๋าไม่มีใครไปหรอกผมไปไล่เซ็น
ไม่ไปให้ลูกมาส่งมาได้ดอกต้องเอิ้นหมูมันไปดอกเด้อแม่ต้มไก่ทุกกินแข็งแข็ง
ได้ เออเนาะ แมนแมนแมนซุมซุมบคือไป
เออ เติมน้ำมันให้แม่เต็มถังเลยเด้อ
ได้ได้ได้
เติมน้ำมันให้เต็มถังเด้อสิต้มไก่ทุกกิน
นี่ตัวนี้ครับเนี่ย
อืมเป็นไปบ่
อันนี้เราเราไม่ต้องนั่นก็ได้เราไม่ต้องนั่นก็ได้ เราแค่กดตัวเนี้ยครับไม่ต้องสตาร์ทก็ได้ถ้าสตาร์ทเราต้องเหยียบคลัตช์
อื
อ๋อเออรุ่นนี้
ม
ไม่อยากพักไม่ติด
ใช่ใช่ใช่อันวันที่สิบสามวันอังคารได้ไปเจิมมันบอกเนาะอ้วนหมอดูหมอนี่นะ
ได้ได้ได้ ได้
แล้ววันอังคาร ออกรถนี่วันที่สิบสามวันอาทิตย์นี่คือวันเกิดลูกวันเกิดวันอาทิตย์กูแม่วันอังคาร <laughs> ไปเจิมวันอังคาร
แล้วที่นี่เดี๋ยวอันไต่ก่อนออกไปแล้วไต่โทรหา
จ้าจ้าเดี๋ยวมือไปใหายกับโทรหา
จ้ะ ไปตอนนี้อันตอนเรียบร้อยแล้วครับกับเดี๋ยวมันจะบอทันเอกสารพี่เอกสาร เซ็นเอกสารนำ
อีสานพาไปล่ะ
เอกสารไต่เตรียมเรียบร้อยแล้วก็ไปเซ็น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 ตัว
เส้นเส้นคือ ลืมเรียนตาบ่นอนนี่เนาะ
ไปโอ้ร้อนมากเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปเซ็นเอกสารกัน ไปครับไปพวกเราเซ็นเอกสารกัน บ้านลูกค้าอยู่ใกล้ใกล้ๆ เดี๋ยวไปนะลูกค้ามาส่ง <laughs> เดี๋ยววันอาทิตย์ใครจะอยากไปนะเว้ย เฮ้ยแม็กเปลี่ยนใจได้นะเว้ย อย่าเสียใจนะ